ข่าวดีรัฐเตรียมไฟเขียวคนละครึ่งเฟส 5 มาแน่ เงินเข้าเป๋าตังเมื่อไหร่ ดูด่วนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับแม่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐช่อง Mommy Boombim นะคะมาพบกับบุ๋มอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารให้นะคะสำหรับพี่ป้าน้าอาคนไหนนะคะ ที่สอบถามเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งนะคะ จะมีเฟสที่ 5 ไหมวันนี้หาข้อมูลมาให้แล้วนะคะ แต่ก่อนไปรับชมนะคะ บุ๋มก็อยากขอกำลังใจค่ะด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวสารแล้วถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะ เลยนะคะผมขอขอบคุณข้อมูลนะคะ จากเว็บไซต์กรุงเทพธุรกิจนะคะเขาโพสต์เอาไว้นะคะ บอกว่ายันคนละครึ่งเฟส 4 สิ้นสุดโครงการ 30 เมษายนนี้ หลายคนนะคะก็สอบถามบุ๋มกันเข้ามาเนาะเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งเฟส 5 มาเมื่อไหร่นะคะ ทางกระทรวงการคลังนะคะ ก็ได้ยืนยันว่าโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 4 สิ้นสุด 30 เมษายนนี้นะคะ กลุ่มเดิมที่ไม่ใช้สิทธิ์ภายใน 4 ทุ่ม 59 นาทีเมื่อวานนี้จะถูกตัดสิทธิ์ทันทีนะคะทางด้านนายพรชัยถีระเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังนะคะ ก็ได้เปิดเผยความคืบหน้า การใช้สิทธิโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 4 โดยข้อมูลสะสมณวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 65 นะคะ เวลา 5 ทุ่มค่ะ พบว่ามีผู้ใช้สิทธิ์ที่เป็นประชาชนที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 3 กลุ่มประชาชนคนเดิมนะคะจำนวน 25.32 ล้านราย ซึ่งมียอดใช้จ่ายกว่า 45,252.2 ล้านบาทนะคะ โดยมีผู้ใช้สิทธิ์ที่เป็นประชาชนทั่วไปที่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 3 นะคะ ก็คือเป็นกลุ่มใหม่รายใหม่นั่นเองนะคะจำนวน 7.3 แสนรายนะคะ ซึ่งมียอดใช้จ่ายประมาณ 825.3 ล้านบาทนะคะ รวมมีผู้ใช้สิทธิ์จำนวน 26.05 ล้านรายนะคะ แล้วก็ยอดการใช้จ่ายรวมกว่า 46,000 ล้านบาทนะคะ แบ่งเป็นเงินที่ประชาชนจ่ายนะคะ 23 ล้านบาท และรัฐร่วมจ่ายอีกราวๆ 22 ล้านบาทนะคะ ทั้งนี้นะคะ ประชาชนที่กดยืนยันเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 4 แล้วประมาณ 25.81 ล้านรายนะคะ จากจำนวนผู้ใช้จ่าย โครงการคนละครึ่งเฟสที่ 3 จำนวน 26.35 ล้านรายสำหรับผู้ประกอบการเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 4 นั้น มีผู้ประกอบการเข้าร่วมแล้วจำนวน 1.35 ล้านรายนะคะ โดยเป็นผู้ประกอบการรายใหม่อยู่ที่ 2.45 หมื่นรายนะคะ อย่างไรก็ตามประชาชนสามารถใช้จ่ายโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 4 ได้ถึงวันที่ 30 เมษายน 65 นะคะสำหรับประชาชนกลุ่มเดิมนะคะ ที่ยังไม่ได้เริ่มใช้สิทธิ์ภายในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 65 เวลา 4:59 นะคะ ก็จะถูกตัดสิทธิ์เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 4 ทันทีนะคะ ล่าสุดนะคะ ชาวเน็ตก็ได้ถามหาโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 5 นะคะ ว่าจะมาต่อจากเฟสที่ 4 หรือไม่นะที่จะสิ้นสุดในวันที่ 30 เมษายน 65 นี้เลยหรือไม่ โดยเรื่องนี้นะคะคงต้องรอความชัดเจนจากกระทรวงการคลังนะคะ ซึ่งล่าสุดยังไม่มีความคืบหน้าใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ เอาเป็นว่าสรุปว่าคนละครึ่งเฟสที่ 5 นั้นยังไม่มีข้อสรุปว่าจะมีหรือไม่มีนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีประกาศออกมาแล้วว่ามีต่อแน่ๆเนี่ยเดี๋ยวบุ๋มมาแจ้งให้กับพี่ป้าน้าอาได้รับทราบกันทุกท่านเลยนะคะ ว่าจะได้เมื่อไหร่นะคะ แล้วก็จะได้เม็ดเงินคนละเท่าไหร่กันบ้างนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่สิ้นสุดโครงการนะคะ ก็ต้องรอให้สิ้นสุดโครงการถึงจะได้รู้กันนะคะว่าโครงการเฟสที่ 5 นี้จะมาหรือไม่นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้จบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าของข่าวอื่นเพิ่มเติมจะรีบนำมาแจ้งให้กับทุกคนได้รับทราบโดยทั่วกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ